สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการทดสอบระยะเวลาการก่อตัวของคอนกรีตด้วยแรงต้าน วัสดุที่ใช้ในการทดสอบ หนึ่ง ทราย สภาพ เอส เอส ดี สอง ปูนซีเมนต์ประเภทที่หนึ่ง สาม น้ำสะอาด สี่ หิน ขั้นตอนแรกเป็นการผสมคอนกรีตให้เข้ากัน หลังจากผสมคอนกรีตให้เข้ากันเสร็จแล้ว นำคอนกรีตที่ผสมเสร็จไปร่อนผ่านตะแกรงเบอร์สี่ หลังจากนั้นคลุกเคล้ามอร์ต้าให้เข้ากัน โดยปริมาณมอร์ต้าต้องมีเพียงพอสำหรับการใส่แบบหล่อ เสร็จแล้ววัดอุณหภูมิของมอร์ต้า บันทึกค่า เสร็จแล้วตักมอร์ต้าที่ร่อนเสร็จแล้วลงแบบหล่อ และกระทุ้งมอร์ต้าเป็นจำนวน สามสิบห้า ครั้งให้ทั่วพื้นผิว หลังจากนั้นใช้เหล็กกระทุ้งแบบด้านข้างไล่ฟองอากาศทั้งสี่ด้าน หลังจากนั้นทำการดูดน้ำที่เยิ้มออกจากผิวมอร์ต้า ใช้วัสดุควบคุมหน้าแบบหล่อไม่ให้เกิดการระเหยของน้ำ หลังจากนั้นดูดน้ำที่เยิ้มออกจากผิวมอร์ต้าหลังผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมง เสร็จแล้วเริ่มทำการทดสอบ Setting Time โดยใช้เข็มที่มีขนาด หนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนยี่สิบ หนึ่งส่วนสี่สิบ เป็นต้น ให้ทดสอบซ้ำตามขั้นตอนทุกระยะเวลา หกสิบ นาที หรือ สามสิบ นาที หรือน้อยกว่านั้น ขั้นตอนอยู่กับมอร์ต้า ถ้าหากการทดสอบสังเกตว่ามอร์ต้ามีลักษณะใกล้จะเซตตัวแล้ว ให้ลดระยะเวลาลงได้โดยในการการทดสอบจะต้องทำการกดมอร์ต้าไม่น้อยกว่า หก จุด การบันทึกค่าดังรูป
นำค่าที่ได้มาพล็อตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงต้านกับระยะเวลา ที่มีขนาดพื้นที่หน้าตัดของเข็มไวแคท หนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบ และ หนึ่งต่อสี่สิบ ที่มีระยะเวลา การเซ็ตตัวต้น เท่ากับ ห้าร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว และการเซ็ตตัวปลายอยู่ที่ สี่พัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ทำการทดสอบสองตัวอย่างเพื่อเทียบค่าการก่อตัวของคอนกรีต ทำการทดสอบครั้งที่หนึ่งให้ใช้ขนาดพื้นที่หน้าตัดเข็ม หนึ่ง ตารางนิ้ว ทดสอบทั้งสองตัวอย่าง เมื่อได้ค่าของเข็มตัวอย่างที่หนึ่งแล้ว ให้รอ ยี่สิบ นาทีเพื่อทำการทดสอบเข็มที่สองที่มีพื้นที่หน้าตัด หนึ่งต่อสี่ ตารางนิ้ว เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้นำเข็มที่สองทำการทดสอบทั้งสองตัวอย่าง จะเห็นได้ว่าคอนกรีตมีการเซตตัวต้น เมื่อคอนกรีตมีการเซตตัวต้น เราจึงทำการลดระยะเวลาการทดสอบคอนกรีตจาก ยี่สิบ นาทีเป็น สิบห้า นาที เพื่อทดสอบเข็มที่สามที่มีพื้นที่หน้าตัด หนึ่งต่อสิบ ตารางนิ้ว เมื่อครบ สิบห้า นาที นำเข็มที่สามกดลงบนตัวอย่างทั้งสองตัวอย่าง พบว่าค่าที่ได้มีค่าใกล้เคียงกับค่าเซตตัวต้น จากนั้นรอ สิบห้า นาทีเพื่อทำการทดสอบเข็มที่สี่ที่มีพื้นที่หน้าตัดเข็มเท่ากับ หนึ่งต่อยี่สิบ ตารางนิ้ว เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วนำเข็มที่สี่กดลงบนตัวอย่างทั้งสองตัวอย่าง พบว่าค่าที่ได้มีค่ามากกว่าค่าที่สามเยอะเกินไป ดังนั้นเราจึงลดระยะเวลาการกดของคอนกรีต เพื่อให้ค่าที่ได้ออกมามีค่าใกล้เคียงกัน เราลดระยะเวลาจาก สิบห้า นาทีเหลือ ห้า นาที และทำการทดสอบต่อไปด้วยหัวเข็มที่มีขนาดพื้นที่หน้าตัด หนึ่งต่อสี่สิบ ตารางนิ้ว จากนั้นกดตัวอย่างทุกๆ ห้า นาทีเพื่อดูการเซตตัวของคอนกรีต เมื่อถึงการทดสอบครั้งที่สิบ จะเห็นได้ว่าคอนกรีตเริ่มมีการเซตตัวปลาย ดังแสดงในกราฟ จะเห็นค่าการก่อตัวต้นและการก่อตัวปลายของคอนกรีตครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ